จากเรื่องราวของประเด็นร้อนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นะครับเราไปประเด็นร้อนอีกประเด็นหนึ่งที่นี้ครับ ก็สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับผมเองได้รับนะฮะข้อมูลจากทางด้านท่านดอกเตอร์ธนกรชัยกุลนะครับซึ่งก็เป็นสสเขตสามจังหวัดยโสธรก็มีการส่งภาพมาให้ชมเรื่องราวของการทำเขาเรียกว่าเป็น barter trade ครับเป็นการแลกเปลี่ยนกันเหมือนสมัยโบราณก็คือเอาข้าวไปแลกกับอาหารทะเลสืบเนื่องจากว่าทางด้านภาคใต้นี่เขาจับปลาได้แต่ว่าตอนนี้เจอโควิด สิบเก้า คือขายปลายาก ทีนี้เขาต้องการข้าวกิน เขาก็เลยมีโครงการว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถดูแลซึ่งกันและกันได้ครับก็เลยเป็นที่มาของโครงการแลกเปลี่ยนระหว่างภาคใต้กับทางด้านภาคอีสานครับโดยเอาข้าวนะฮะไปแลกกับปลาจากทางด้านอาหารทะเลครับนะฮะทางภูเก็ตอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้กัน ซึ่งก่อนหน้านี้เคยทำมาแล้วนะฮะเคยทำมาแล้วนานมาแล้วผมจำได้นะฮะเคยจำได้ว่า ลักษณะแบบนี้แหละครับอุบลเราตั้งแต่สมัยท่านผู้ว่า อืมผมจำไม่ได้เป็นผู้ว่าท่านไหนนะที่ทำโครงการนี้ครับนำเอาสินค้าไปแลกเปลี่ยนกัน barter trade นะครับ อ่ะเราไปดูจากไทยรัฐก่อนเลยนะครับ ชาวเลราไวย์เจ๋งปรับตัวช่วงโควิด สิบเก้า ผุดไอปลาเอ่อผุดไอเดียปลาแลกข้าวครับนี่จากทางด้านไทยรัฐนะครับ นั่นคือว่าชาวเลราไวย์ครับปรับตัวช่องช่วงโควิด สิบเก้า นะครับหลังจากที่ขายปลาไม่ได้ทำให้ขาดรายได้มาเลี้ยงครอบครัวไม่มีเงินซื้อข้าวสารกินในครอบครัวนะครับผุดไอเดียครับปลาแลกข้าวนำปลาที่หาได้มาแปรรูปเป็นปลาแตกตากแห้งนะครับแล้วก็ส่งไปแลกข้าวครับกับเครือข่ายที่ยโสธรและก็กลุ่มชาติพันธุ์ภาคเหนือตั้งเป้านะครับส่งออกสามร้อยกิโลกรัมแรกในชุดแรกครับ จากการเปิดเผยของท่านรองผู้ว่าภูเก็ตก็คือนายพิเชษฐ์ปานพงศ์ครับพร้อมด้วยนายอนุภาพรอดขวัญ นายอำเภอเมืองภูเก็ต และก็เจ้าที่ของกระทรวงแรงงานกระทรวงพาณิชย์และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ชุมชนชาวเลราไวย์นะฮะตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต หลังทราบว่าพี่น้องชาวเลราไวย์ได้รวมกลุ่มกันแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาที่หาได้นะครับนำไปแลกข้าวสารครับ ทั้งนี้สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับและก็การชัตดาวน์ หรือว่าการล็อกดาวน์ปิดเมืองนะครับปิดทางเข้าออกจังหวัดภูเก็ตในทุกเส้นทางรวมถึงการปิดรอยต่อตำบลทุกตำบลทั้งสามอำเภอกลายเป็นข้อจำกัดทำให้ลูกค้าไม่สามารถเดินทางมาซื้อปลาในชุมชนได้ครับ ซึ่งปกติแล้วทางชุมชนชาวเลจะนำปลาสดๆที่จับมาได้นี่ไปวางขายที่แผงปลาหน้าหมู่บ้านครับแต่ว่าจากมาตรการปิดพื้นที่รอยต่อทุกตำบลทำให้แผงปลาและก็ร้านอาหารต้องปิดบริการชั่วคราวทำให้ขาดรายได้ที่จะนำไปซื้อข้าวสารกินในครัวเรือนนะครับชาวเลราไวย์จึงรวมตัวกันแปรรูปจากปลาสดเป็นปลาแห้งและก็จะนำไปส่งแลกกับข้าวสารกับพี่น้องป้องปายเครือข่ายภาคอีสานและก็ภาคเหนือครับนะฮะ ก็ดูนะฮะนี่เขากำลังแล่ชำแหละเรียกว่าแล่ปลาเพื่อที่จะนำนำไปตากแห้งนะครับนี่ครับเป็นปลาแตกตากแห้งครับจากปลาสดเป็นปลาแห้งครับ อย่างไรก็ตามจากการลงพื้นที่ของชุมชนชาวเลราไวย์ของรองผู้ว่าจังหวัดภูเก็ตและก็คณะครับก็ได้มีการพูดคุยให้กำลังใจกับพี่น้องชาวเลและก็ สนับสนุนแนวความคิดดังกล่าวครับ Good idea ครับ พร้อมกับให้คำแนะนำในเรื่องราวของการทำแพ็กเกจและก็การแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ถูกสุขลักษณะ โดยนักข่าวเองเข้าไปสอบถามตัวแทนชาวเลราไวย์ก็คือนายสนิทแซ่สัวนะครับ คุณสนิทเองเขาบอกว่าหลังจากที่มีการรวมตัวกันเป็นเครือข่ายในแต่ละปีทางเครือข่ายก็จะมีการถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนก็ได้บอกไปว่าเรามีปัญหาเรื่องปลาที่จับมาได้จำนวนมากแต่ ขายไม่ได้ครับ และก็ได้รับคำแนะนำให้นำปลาที่จับได้นี้มาแปรรูปเป็นปลาแห้งจึงได้รวมตัวกันศึกษาและก็แปรรูปปลาสดเป็นปลาแห้งหลังจากที่แปรรูปแล้วก็เกิดไอเดียครับ ปลาแลกข้าวเนื่องจากว่าเรามีทรัพยากรเป็นของตัวเองเยอะ ก็จะสามารถแปรรูปเพื่อส่งไปช่วยเหลือพื้นที่อื่นๆได้ซึ่งเป้าหมายหลัก นี่นี่เป็นเป้าหมายหลักของแนวความคิดนี้ครับ ธนาคุณสนิทเองก็บอกว่าตอนนี้ได้มีการระดมพี่น้องชาวเลนะครับมาช่วยกันทำปลาตากแห้งเพื่อนำไปส่งแลกข้าวตั้งแต่เกิดสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้พี่น้องไม่สามารถที่จะไปซื้อข้าวสารได้เพราะไม่มีเงินครับปลาเรามีแต่ว่าถ้าเผื่อปลาขายไม่ได้เงินเราก็ไม่มีครับเราก็เลยพยายามที่จะหาหนทางแก้ไขปัญหาของพี่น้องเพราะว่าที่ผ่านมา จากการสนับสนุนของหน่วยงานท้องถิ่นทยอยมาครับแต่ก็ยังไม่ทั่วถึงครับเพราะว่าคนของเราเยอะพันกว่าคนนะครับต้องใช้ข้าวสารเยอะครับเราก็เลยมีแนวความคิดที่จะแปรรูปปลาที่หาได้นะครับซึ่งเป้าหมายของเรานี่ก็คือเอาไปแลกข้าวเพื่อทำให้คนในชุมชนนี้ได้มีข้าวกินครับเพราะว่าเรามีปลาอยู่แล้วแต่ไม่มีข้าวโดยจะมีสองกลุ่มหลักๆก็คือพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ภาคเหนือและก็เครือข่ายยโสธรครับ ที่รวมตัวกันเป็นเครือข่ายเพื่อช่วยเหลือผู้เดือดร้อนโดยจะรวบรวมข้าวสารหรือว่าอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกระเทียมหัวหอมมาแลกกับปลาที่พี่น้องชาวเลได้ทำการแปรรูปแล้วครับ นี่ทางด้านคุณสนิทแซ่สัวนะครับกล่าวทิ้งท้าย และขณะเดียวกันในการทำปลาตากแห้งนี้ได้ตั้งเป้าเอาไว้ครับว่าจะทำอยู่ที่ประมาณ สามพัน กิโลกรัมนะครับ เพื่อที่จะนำไปแลกข้าวในชุดแรกโดยจะ แบ่งจัดส่งให้แก่เครือข่ายทางภาคเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม และก็ทางภาคอีสานที่ยโสธรนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมครับส่วนชุดต่อไปจะคิดว่าจะทำปลาตากแห้งนี้ไปแลกข้าวตลอดทั้งปีหรือว่าทำเฉพาะช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้กำลังพูดคุยอยู่ว่าน่าจะทำเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งของชุมชนชาวเลราไวย์นะครับทั้งในรูปแบบของปลาตากแห้งหรือว่าปลาแช่แข็ง ที่จะส่งออกหรือว่าส่งขายในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตครับ โดยทางด้านนายสมชัยฤทธิชัยครับ อันนี้ก็เป็นตัวแทนมูลนิธิชุมชนไทยผู้ประสานงานพี่น้องเครือข่ายชาวเลห้าจังหวัดอันดามันก็บอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐบอกว่าทางมูลนิธิได้มีการประสานงานไปที่ทางกองทัพอากาศในเรื่องราวของการขนส่งปลาตากแห้งของพี่น้องชาวหะชาวเลราไวย์นะครับไปยังพื้นที่ภาคอีสานและก็ภาคเหนือครับซึ่งทางกองทัพอากาศเองก็สนับสนุนการจัดส่งด้วยเครื่องบินโดยการนำข้าวสารจากยโสธรมาส่งที่ภูเก็ตและก็ส่งปลาจากภูเก็ตไปที่ยโสธรครับโดยบอกว่าจะมีการประชุมกันทีนี้คือเขาออกข่าวมาตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเกิดขึ้นจริงครับกองทัพอากาศ นะฮะ รับภาระครับขนส่ง นะฮะขนส่ง ให้ทันทีเลยครับจัดให้ครับนะฮะจัดให้ครับอ่ะเราไปดูกันนะครับ โดยทางด้านไทยรัฐเสนอข่าวต่อเลยครับ จากวันที่สิบห้าเมษายนที่พูดคุยกันพอวันที่ยี่สิบเริ่มขนส่งแล้วครับ เมื่อวานนี้ครับ ยี่สิบเมษายนที่ลานบินกองบินยี่สิบเอ็ดจังหวัดอุบลราชธานีครับนะฮะทางด้านพลอากาศพลอากาศโท ตรีพลอ่องไพฑูรย์นะครับเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศนะครับและก็นาวากาศเอกวัชรพลนวลเป็นใหญ่ผู้บังคับการกองบินยี่สิบเอ็ดพร้อมด้วย พร้อมกำลังพลช่วยกันลำเลียงข้าวสารจำนวน เก้าพัน กิโลกรัมครับขึ้นเครื่องบินลำเลียง ซี หนึ่งสามศูนย์ เพื่อลำเลียงไปยังสนามบินภูเก็ตนำข้าวสารทั้งหมดไปให้แก่ชาวเลราไวย์ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คนครับ ซึ่งก็มีอาชีพจับปลาทะเลขายแต่เมื่อเกิดโรคระบาดที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทำให้จับปลามาแล้วก็ขายไม่ได้ครับชาวเลไม่มีเงินไปซื้อข้าว ที่จะไปดำเนินชีวิตประจำวันครับจึงเกิดโครงการขนข้าวชาวนาแลกปลาชาวเลแน่ชื่อโครงการกิ๊บเก๋มากครับ ขนข้าวชาวนาแลกปลาชาวเลโดยทางด้านมูลนิธิชุมชนไทยและก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้ามาสนับสนุนนะครับในการจัดหาข้าวจากพื้นที่ต่างๆเพื่อส่งไปแลกปลากับชาวเลโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางครับเป็นการกระจายอาหารคุณภาพจากชาวเลให้กับชาวนาในภาคอีสาน โดยทางด้านกองทัพอากาศได้มีการส่งเครื่องบินลำเลียงแบบ ซี หนึ่งสามศูนย์ นะครับเข้ามาสนับสนุนการขนข้าวไปให้แก่ชาวเลจังหวัดภูเก็ตและก็ช่วงบ่ายวันเดียวกันก็มีการขนปลาตากแห้งและก็ปลาเค็มกลับมาให้แก่ชาวนาโดยมีอัตราการแลกเปลี่ยนเป็น barter trade นะครับโดยเปลี่ยนข้าวหอมข้าวหอมมะลิ สี่ กิโลกรัมต่อปลาตากแห้งปลาเค็มปลาหวาน หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ข้าวหอมมะลิ สี่ กิโลกรัมต่อปลาตากแห้งปลาเค็มปลาหวาน หนึ่ง กิโลกรัมซึ่งการจัดส่งของไปครั้งนี้ครับนอกจากชาวอีสานจะส่งข้าวไปช่วยชาวเลราไวย์แล้วครับยังมีการนำเอาน้ำพริกแห้งที่ปลูกเองในพื้นที่มอบให้เพิ่มเติมด้วยแน่เป็นของแถมอีกต่างหากด้วยครับนะฮะ แม่โครงการนี้เยี่ยมจริงๆเลยนะครับ เป็นการช่วยทั้งสองฝ่ายช่วยทั้งชาวอีสานด้วยช่วยทั้งชาว เลราไวย์ด้วยครับนะฮะโครงการนี้ชื่อว่าชาวนา ขนข้าวชาวนาเปลี่ยนปลาชาวเลครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะฮะ นี่โครงการนี้สุดยอดเลยครับผมสุดยอดเลย นี่ครับ สำหรับโครงการสำหรับโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการนำร่องนะครับเป็นตัวอย่างของการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างชุมชนเมืองหรือว่าระหว่างประเทศครับโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางครับ และก็เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนสินค้าที่เคยมีมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับระบบของการแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งจะสร้างความเข้มแข็งและก็สร้างความร่วมมือระหว่างส่วนราชการองค์กรและก็ชุมชนเป็นการลดภาระของส่วนราชการในการดูแลชุมชนดังกล่าวด้วยตลอดจนการเป็นการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่จะสร้างให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์ของคนภายในชาติครับ ทีนี้เครือข่ายของยโสธรนะครับ เครือข่ายของยโสธรที่เข้มแข็งมากก็พูดตามตรงเลยครับก็คือเครือข่ายอยู่ที่จังหวัดนะฮะ อยู่ที่อำเภอเลิงนกทาครับ อยู่ที่เลิงนกทาเข้มแข็งมากเพราะว่า ทางด้านเลิงนกทานี้เขาเป็นโรงสีขนาดใหญ่ที่ส่งออกไปต่างประเทศและก็เป็นคนที่รวบรวมนะครับรวบรวมข้าว จาก ทั้งจังหวัดนะฮะ เพราะฉะนั้นเครือข่ายนี้ก็เข้มแข็งครับโดยเฉพาะเกษตรอินทรีย์ครับและก็แน่นอนนะครับถ้าเผื่อพูดถึงเลิงนกทา โรงสีชัยกุลนี้มีบทบาทอย่างมากครับจึงทำให้ ปรากฏว่าทางด้านสสดรธนกรชัยกุลนะครับซึ่งเป็นสส ของพรรคเพื่อไทยเขตสามจังหวัดยโสธรครับก็มีส่วนเข้ามาร่วมโครงการนี้ด้วยทีนี้ครับอ่ะเราไปดูกันนะครับ โดยทางด้านสสเองก็เป็นคนที่เข้ามาร่วมจับมือกับภาครัฐในการช่วยเหลือชาวเลราไวย์ครับนะฮะนี่โครงการนี้ครับ สามสสเพื่อไทยจังหวัดยโสธรนะครับก็มีทางด้านนายปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อเขตหนึ่งนายบุญแก้วสมวงเขตสองนายธนกรชัยกุลเขตสาม มอบข้าวสารหอมมะลิอย่างดีให้แก่พี่น้องชาวเลราไวย์จังหวัดภูเก็ตและก็ชาวเลหมู่เกาะสุรินทร์จังหวัดพังงานะครับเนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากการปิดเกาะหลังพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นับร้อยคนนะครับเข้าร่วมโครงการนี้ครับโครงการขนข้าวชาวนาแลกปลาชาวเลครับ ซึ่งก็เกิดขึ้นอยู่ที่ เป็นเครือข่ายของ ในส่วนของทางด้านภาคอีสานนะครับก็คือเครือข่ายเกษตรอินทรีย์เครือข่ายของเกษตรกรอยู่ที่ยโสธรนะครับและก็แน่นอนแหล่งข้าวที่สำคัญก็คืออยู่ที่เลิงนกทาซึ่งเจ้าของโรงสี ชัยกุลนี่ก็เป็นพี่ชายของดรธนกรชัยกุลนะครับนะฮะก็เข้าร่วมโครงการนี้ด้วยนี่ก็ถือว่าทุกภาคส่วนก็มีการจับมือกันนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องป้องป่ายครับนะฮะ ในโครงการขนข้าวชาวนาแลกปลาชาวเลครับ อ่า นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โอ้ น่ารักเกิดขึ้นในช่วงที่โควิด สิบเก้า นะครับเกิดขึ้นเช่นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ผมได้รับข้อมูลมาล่าสุดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนิดหนึ่งกันแล้วกันครับผมได้รับข้อมูลล่าสุดมาจากทางด้าน ในส่วนของน้องปอจากศูนย์ดำรงธรรมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนิดหนึ่งข้อมูลล่าสุดของอุบลเรานะครับกับสถานการณ์ โควิด สิบเก้า นะฮะ วันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ปรากฏว่าเป็นวันที่สิบห้าแล้วนะครับที่อุบลเราไม่มีผู้ป่วย ยืนยันเพิ่มเติมนะครับยังคงเป็นสิบห้ารายเท่าเดิมครับไม่มีผู้ป่วยรายใหม่เลยนะครับสิบห้าวันต่อเนื่องกัน และตอนนี้ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามเพียงแค่หนึ่งรายนะครับหายกลับบ้านแล้วสิบรายอยู่ที่บ้านยางน้อยนะฮะศูนย์บ้านยางน้อยสี่รายครับแต่ว่าเมื่อวานนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ครับเพิ่มมาอีกห้ารายก่อนหน้านี้คือสิบรายนะครับ เมื่อวันอาทิตย์สิบรายเมื่อวันจันทร์เข้ามาอีกห้ารายนะครับ ตัวเลขสะสมเป็นสามร้อยสี่สิบหกครับสามร้อยสี่สิบหกราย แล้วก็ในสามร้อยสี่สิบหกรายนี้กักกันตัวนะครับสิบสี่วันครบแล้วนะครับ ก็ให้กลับบ้านไปสามร้อยสี่สิบสามราย ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสามรายนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เราเอาอยู่ครับเพราะว่า ตัวเลขสะสมนี่คือสามร้อยสี่สิบหกนะครับแต่ว่าตรวจแล้วรักษาแล้วครับปล่อยกลับบ้านไปสามร้อยสี่สิบสามครับยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลชุมชนเพียงแค่สามราย ในขณะที่โฮมการันตีนะครับมีรายใหม่เข้ามานี่หกร้อยสามรายครับตัวเลขสะสมนี่ฮะ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยหก ราย ใน สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยหก รายนี้พ้นระยะของการกักตัวไปแล้ว สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด รายครับ ยังคงเหลืออยู่ระหว่างการกักตัวเพียงแค่ แปดพันหกร้อยสิบเก้า รายคำว่ากักตัวนี่คือกักตัวอยู่ที่โฮมการันตีก็คือที่บ้านพักของเขาเองนะครับนะฮะนี่เป็นข้อมูลล่าสุดจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับขอบคุณน้องปออีกครั้งหนึ่งที่ส่งข่าวมาล่าสุดนี้ครับ ทีนี้เราก็ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับอ้าว ถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้นะครับไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์เลยนะครับ ตอนนี้เจริญทรัพย์เขาเองก็มีโครงการพิเศษเกิดขึ้นด้วยกันสามโครงการนะฮะ มีโครงการอาคารพาณิชย์ สี่คูหาเอ่อ สี่คูหาสองชั้นสี่คูหานะครับสไตล์โมเดิร์นอยู่ที่ซอยชยางกูลสี่สิบสอง และก็โครงการบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับอยู่ที่ตรงข้ามกับบ้านโรงเรียนบ้านกันเหลืองครับสร้างเพียงแค่ห้าเหลืองห้าห้าหลังเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำเหมือนกันแต่ว่าโครงการที่อยากเน้นคือโครงการนี้ครับโครงการที่สาม เป็นโครงการบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ อยู่ข้างโรงแรม เอ พลัส ซอยโลตัสครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำนะฮะพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ตารางเมตรครับแล้วก็แบบบ้านสวยมากนะครับหลังคานี่เป็นทรงปัญญาครับ จอดรถได้สองคันเลยนะครับ แล้วก็ แม่เริ่มเหมาะมากกับ ครอบครัวที่เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นครอบครัวใหม่ครับ หรือบางคนนี่อาจจะซื้อเอาไว้เพื่อที่จะให้ลูกหลานมาเรียนหนังสืออยู่ที่ ตัวเมืองนี่ครับ เราอยู่ต่างอำเภอ หรือบางคนนี่อาจจะซื้อเอาไว้ใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับ เกษียณแล้วก็อยากมาอยู่ตัวเมืองครับ อยู่กันเพียงแค่สองตายายนี่เหมาะมากเลยครับ บ้านกระทัดรัดครับ แล้วก็ออกแบบบ้านสวยด้วย จอดรถได้สองคันนะครับ ดูแล้วนี่ ถ้าเผื่อใครเห็นภาพจะรู้สึกว่าโอ้สวยจริงๆครับ แล้วก็ก่อสร้างเพียงแค่ สิบเอ็ด หลังเท่านั้นครับ และที่สำคัญคือถ้าเผื่อท่านจอง ภายในเดือนเมษายนนี้เฉพาะล็อก หกสิบเก้า ตารางวานะครับ คุณเกียรติเจ้าของโครงการลดให้ทันทีครับ หนึ่งแสน บาทครับ ยิ่งกว่าถูกหวยเลยนะครับ ลดทันที หนึ่งแสน บาท ติดต่อสอบถามได้ที่นะครับ ทางด้านคุณสุนันท์ครับ หมายเลขโทรศัพท์คือ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด นะครับ โครงการเจริญทรัพย์โครงการพิเศษข้างโรงแรม A plus นะครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด หลังครับ รีบจองเลยนะครับ เฉพาะพื้นที่ หกสิบเก้า ตารางวา ลดให้ทันที หนึ่งแสน บาทครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับ ก็ไปที่ทางด้านอิซูซุตามปากภาคอีสาน วารินชำราบ เดชอุดมน้ำเย็น และก็บุญทริกครับ เขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Hover และตอนนี้เขามีการปรับโฉมใหม่นะครับ เป็น All New Isuzu D-Max ภาษานักเลงรถเขาเรียกว่าเป็น Major Change นั่นคือเปลี่ยนใหม่หมดจดทั้งภายนอกภายในแล้วก็เครื่องยนต์ด้วยครับ นี่คือ Major Change เลยครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ครับ บล็อกใหม่ครับ ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิม แต่ว่าเป็น Gen ทู ครับ จูนอัพเครื่องใหม่ครับ ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ ส่วนภายนอกนะครับ รูปโฉมภายนอกออกแบบใหม่เลยครับ หมดจด ดูแล้วล้ำยุคมากครับ กระจังหน้าใหญ่ขึ้น สไตล์อเมริกันนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกบึกบึนล้ำยุคโฉบเฉี่ยวครับ หล่อพูดง่ายๆนะครับ ส่วนภายในนี่ครับ <coughs> ส่วนภายในนี่สวยครับ ใช้วัสดุอย่างดีตกแต่ง interior นี่สวยมากครับ ไม่เหมือนรถกระบะนะครับ เหมือนรถ เอส ยู วี หรือว่ารถเก๋งชั้นดีเลยครับ โดยเฉพาะคันเกียร์นะครับ โอ้โห อย่างกับรถซีดานเลยครับ ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้ชื่อ All New Isuzu D-Max ครับ ทั้ง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ ครับ ท่านสามารถอย่าเพิ่งเชื่อผมนะ ท่านเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ครับ เดี๋ยวจะหาว่านุพรโมนะครับ ไปเลยครับ ทั้งสาขาวาริน เดชอุดมน้ำเย็น และก็บุญทริกครับ หลังจากที่ <coughs> หลังจากที่ซื้อรถแล้วนะครับ <coughs> เขาก็ให้ยางรถยนต์มานะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เป็นที่เจ็บใจนะครับ อยากจะเปลี่ยนยางใหม่ เปลี่ยนล้อแม็กใหม่ไปที่นี่ฮะ ถาวรยางยนต์ ถาวรยางยนต์กรุ๊ป และก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์ ทั้งสามสาขาดูแลมากกว่า สบายใจกว่า เพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่าย ยางรถยนต์ทุกยี่ห้อ ทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ ออนรถ ออฟโรด ยางรถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ รถ เอส ยู วี ครับ และก็มีทุกยี่ห้อเลยครับคุณสามารถที่จะเลือกได้ทุกแบบครับเป็นยางแก้มเตี้ยเป็นยางเรเดียนอะไรต่างๆคุณเลือกได้ครับรวมทั้ง <coughs> ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อหล่อเลือกได้ครับ <coughs> จะชอบแบบรมดำสไตล์สปอร์ตหรือว่าชอบแบบไหนมีทุกทุกดอกครับเรียกว่าทุกนัดนะฮะท่านเลือกได้จริงๆรวมทั้งการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย แล้วก็เติมสารไนโตรเจนเปลี่ยนโช้คอัพครับไปเลยครับถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขานะครับคุณกัญญาเองก็ย้ำมาว่านะครับ เราจะดูแลรถของท่านนะฮะเสมือนหนึ่งว่าเป็นรถของคุณกัญญาเองครับนี่คือความมั่นใจที่คุณจะได้รับจากถาวรยางยนต์ครับ